มองมันได้ขวางการเกาะคล้องอะไรบิดหน้า
สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านนะครับ ประจำวันที่ เท่าไหร่เนี่ยวันที่ 8 นะ
เอาไอ้พุกมาใส่ตรงนี้ได้ไหม
วันนี้ก็ เป็นการตั้งผนังนะเซราวอล
เนี่ย ทำอย่างเขาเนี่ยเสือกเข้าไปอ่ะมันได้เส้นไหมเนี่ย
ตั้งผนังเซราวอลนะครับทีนี้ก็
ใส่เข้าไปมันรับ
รอบคลิปที่แล้วเนี่ยก็สาธิตไปละ นะคลิปนี้ก็
ทำอย่างนี้ว่าได้เส้น
จะ มาเริ่มแผ่นที่ 2 นะครับ ที่สำคัญเลยระหว่างเนี้ยมันต้องมี
เสือกเข้าไปได้เส้นไหม
เอาน้ำนะน้ำให้มันชื้นก่อนนะแล้วเอาปู
ไม่ใช่หน้ามันแบนเอา
นป้ายด้วยนะครับปูน
ก็เล็งดู
ไหนนะ ปูนนี่แหละเนี่ยปูนที่กำลังผสมกันอยู่นี่แหละ
เป็นเทคนิคอีกอย่าง
นะเป็นปูนมอต้าที่ซื้อมาพิเศษสำหรับของเขา เขาจะ ให้มาหมายถึงต้องซื้อเขานะ อันนั้นก็ลิ่มนะรองข้างบนข้างล่างนะครับ ตรงนี้ต้อง เห็นบอกว่าต้องทิ้งไว้2 วันนะ เดี๋ยวเอาปูนมอต้า นี่เอาปูนมอต้าอัดหลังจากนี้นะแต่ว่าลิ่มเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ ปรับจูนนะปรับจูนให้มันขึ้นลงได้ระดับ ส่วนข้างบนเนี่ยใช้ PU เป็นกาว PU อัดนะครับแต่ว่า เมื่อกี้เขาเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวต้องให้มันเสร็จก่อน
ปั่นอีกปูนไอ้
เสร็จทั้งผนังเนี่ยนะ แล้วค่อยยิงทีเดียวข้างบนนะส่วนข้างล่างเนี่ย
ปั่นไว้เยอะ
เดี๋ยวมันได้ระยะนะ
เอาสองถังเลย
ตั้งไปเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวไล่เอาปูนเนี่ยนะครับ
ดับน้ำตั้งวันนี้เป็นยังไง
นี่เนี่ยปูนที่กำลังผสมเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปยาข้างใต้นั้นนะซึ่ง ประมาณ2 วันถึงจะต้องถอดออกนะถอดลิ่มออกแล้วค่อยเอาปูนเนี่ย อัดเข้าไปอีกที นะต้อง2 วันแล้วก็พวกนี้ต้อง เอาไอ้ น้ำพรมรีดเอาฉีดก่อนนะฉีดก่อนแล้วเอาปูนมอต้า นะเอาปูนมอต้าเนี่ยนะครับ ลูบนะทาให้ทั่วก่อนแล้วค่อย เอาผนังเนี่ยเข้าไปชนกัน เสร็จแล้วก็มันจะยึดด้วยเขาเรียกว่า U safety นะยึดเข้าไปในรูเมื่อกี้อย่างคลิปเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวนี้จะดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ข้างบนก็ยึดเหมือนกันนะ ไอ้ตัวนี้ทำให้มันอยู่แต่ไอ้ลิ่มเนี่ยคือให้มันได้ระยะระดับนะครับ อันนี้ก็นี่เซราวอนะ อันนี้ทีมงานมาจากราชบุรีนะมาตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อเช้า นี่ก็มาสาธิตนะมาทำยังไงนะ อันนี้ก็เขาทำให้ดูแล้วอันนี้ก็จะลองทำกันดู เดี๋ยวทีมงานเรานี่ก็ลองทำกันดูนะครับว่า มีอะไรไม่ถูกไหมเดี๋ยวเขาจะได้แนะนำแล้วเราก็ได้ทำกันต่อ
จับมันต้องคอยเตรียมคุกเตรียมอะไรด้วยช่วงจังหวะที่มันนั่นน่ะต้องเตรียม
พวกอุปกรณ์นี้ก็คือต้องซื้อมาประกอบนะซื้อมานะครับนี่ ส่วนไอ้นี่ก็เดี๋ยวเราก็ต้องตัดนะแต่เขาเตรียมมาให้อยู่ นะอาจจะขอเป็นตัวอย่าง นี่ก็ได้2อันละนะ ตรงนี้เดี๋ยวพอทางผู้หญิงว่างเนี่ยก็จะเอาปูนอัดเข้าไป นะแต่ว่ายังไม่ถอดลิ่มนะครับ ลิ่มเนี่ยก็คือ2วันถึงถอด นะครับลิ่มเนี่ย2วันถึงได้ถอดได้ ข้างบนก็เหมือนกันนะแต่ว่าเนี่ยเราตั้งมาให้จบนี่นะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอา PU โฟมยิงข้างบน ข้างบนนี่เป็น PU โฟมส่วนข้างล่างเป็นอีกแบบนะครับ PU โฟมก็คิดว่าเป็นยูริเทนโฟมนะเหมือนกับที่เขาใช้ทำหลังคานี่แหละนะครับหรือว่าอยู่ตามผนังตู้เย็น อันเดียวกัน เดี๋ยวผมไปเช็คอีกทีว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ ทีนี้ก็ดูความถูกต้องและเหมาะสม ส่วนการขนย้ายเนี่ยก็นึกว่าจะยากนะแต่ว่าเราใช้ไม้สอดนะใช้ไม้สอด พอดีมีไม้ยูคาเนี่ยสอดเข้าไปก็จะง่ายกว่า ครับนี้ทีมเราก็ลองทำกันละ
เกียงมาส่งให้เขาดิจะรีบปูน
นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะไปถ่ายชัดๆอีกทีข้างล่างนะครับ
มนยกมาดิ เอาไม้แย่ไปไหนไม้อะ
ฝั่งทีมนู้นก็เดี๋ยวเราก็ เอาปูน ฉาบปิดด้านนอกเลย นะ ฉาบปิดด้านนอกตรงรอย นี่ก็เป็นวิธีการที่ทางผู้เชี่ยวชาญนะนี่ผู้เชี่ยวชาญ ลุงคนนี้กับทีมของเซราวอนะ อันนี้น่าจะเป็น ไม่ทราบใครมาด้วยกันนี่แหละนะเดี๋ยวเขาจะบอกเรา เดี๋ยวทำสัก 3-4 แผ่นนี้เราก็ทำเป็นละ ก่อนอื่นก็คือพรมนำนะคนพรมน้ำ
ดูด้วยจักรดูด้วยเขาทำยัง้ไงอ่ะ เดี๋ยวไอ้พวกนี้จะไปยกมันมึงไปยกมาไปมนไป
ทั้งสองด้านนะ
ไอ้จักรแล้วมา
แล้วก็เอาปูนมอร์ต้าชนิดพิเศษมันก็ไม่พิเศษหรอกก็
ถอดไปมาเรียงไว้อีก เอามาเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก
ที่เขาให้มานี่แหละที่ซื้อมานี่แหละนะเดี๋ยวผมจะไป
ไม้กันไปไหน
ถ่ายให้ดูว่าเป็นปูนชนิดไหนนะครับ สำหรับของเซราวอเขาเลย นะ เป็นปูนเฉพาะสำหรับเซราวอ
เอาอันใหญ่ใส่นะ มันมี7 เซนครึ่งใช้อันนี้นะ
มันจะมีเล็กใหญ่นะสำหรับ9เซนผนัง9เซนกับผนัง7เซนครึ่ง อันนี้เขาจะ
ก่อนจะถามเขาว่าดูก่อนดูก่อน
อธิบายนะครับ อันนี้ปูนนะเนี่ยเดี๋ยวผมลงไปดูนะคลิปถัดไปนะว่าเป็นปูนชนิดไหน
ถามอย่างเดียวก่อนจะถามเขาดูเข้าของก่อน
แต่ว่า ทางเซลล์เนี่ยแจ้งว่าควรจะเป็นปูนของเขา ของที่เขาเนี่ยขายเพราะว่าเขาได้ทำการทดสอบมากับปูนนี้ นะครับว่ามีความแข็งแรงนะครับ
ครับพี่
อันนี้เราก็จะ ฉาบเลย นี่ก็เอาที่สำคัญต้องเอาน้ำพรม
ของมันต้องรื้อของเก่าย้ายมาติดกับพี่หวัง
ฉี ดให้มัน
แล้วรอผมปูกระเบื้องเสร็จก่อน
มีความชื้นก่อนไม่งั้นปูนมัน
ต้องปูกระเบื้องเสร็จก่อนแล้วโทรหาพี่
ไม่ติดนะ
ไปวันเดียวน็อกเอาท์เลยพี่ครับทั้งหน้าต่างทั้ง ประตูครับพี่จะไม่เสียเวลาพี่พี่
ตรงนี้สำคัญเลยต้องอุดไอ้โฟมอย่างนี้นะครับแต่เราต้องตัดนะ ตัด การขนย้ายก็เนี่ย2คนขนไหวนะ คนนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ยังขนไหวเลยนะ <laughs> เก่งๆอันนี้มน ไม่ค่อยแข็งแรงแต่ก็ยังไหวอันนี้ก็จุดประสงค์เนี่ยเพื่อเวลาที่เราฉีด PU โฟมมันจะไม่ต้องไหลลงไปนะ
เจ็บแต่ มันเจ็บมือบอกไม้น่ะก็ไม่เอาอ่ะ
อันนี้ก็จุดประสงค์มีแค่นั้นอัดไว้
ไม้ไปไหนไอ้ทศน่ะ
นะครับ
สอนน่ะสอนยาก ไม้อ่ะมันแย่ไม่เจ็บมือมึงเหล็กมึงเจ็บมือ
นี่แหละวิธีการขนนะ
แล้วมันพอดีรูมันไม่บิด
ทีแรกเราจะซื้อตะเข้มาขนแต่ว่าคงจะแตกหักแน่นอน ใช้วิธีนี้น่าจะ
ไปให้แล้วไปไหนอ่ะ
โอเคนะครับ นี่ก็ดู
เอาใครไม้ไปไหนเนี่ยเอาให้คุณไป
เตรียมผิวนะ
ไม่เจ็บมือทำพอดีรูไม่บิด
อันนี้ก็
ติดพอดีรูเลยนะไม้น่ะ
มันจะเริ่มรู้แล้วว่าต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็
ปูนส่งไป
จบเท่านี้ก่อนนะครับ
เหนียวหน่อยเฮ้ยเก่าก่อนเอาไม้เอกปูนเอาไม้เอก
ก็จะมีทีมทำนะ อันนั้นก็ทำความสะอาดด้านหน้าแล้วเดี๋ยวพรมน้ำเสร็จแล้ว
ให้กวนปั่นให้ช่วยกวนนะมึงจะไปไหนไอ้เนี่ย
เดี๋ยวก็เอาปูนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูว่าปูนอะไรนะครับ
ปั่นไม่รอเขา
มันเป็นปูนชนิดพิเศษสำหรับเป็นปูนมอร์ต้านั่นแหละนะแต่ว่าเป็นยี่ห้อและสูตรพิเศษสำหรับของเซราวอนะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปติดตามคลิปถัดไปนะครับ